เขาบอกว่าอันนี้นะขึ้นชื่อของที่นี่อร่อยมากเลย ปูหลนนะคะ ปูหลน อร่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ป้านาไรจะพามารีวิวร้านอาหารแห่งหนึ่งอยู่ในแถบชนบทอันห่าง
ซึ่งตั้ง ไกล
เข้าไปได้ก็ต้องฝ่าดงป่ากงกางอันหนาทึบ และอุดมสมบูรณ์เช่นนี้แหละ มีลงสะพานไม้ด้วย เดินไปตามสะพานไม้ก็แก๊กก็แก๊ก และวิวธรรมชาติรอบข้างดูสิคะ ทะเล ป่ากงกาง มีกระชังน้อยๆตั้งอยู่ตรงนั้น ไอ้กระชังที่ว่านะคือร้านอาหารนะจ๊ะป้า โอเค เดินบนสะพานไปมันก็โคลงเคลงไป ชวนให้เมาเรือนิดๆนะคะ ไม่ต้องกินเหล้ากินไวน์ก็เมาได้นะคะ ที่ไหนที่ไหน ที่นี่นะเอง นี่เพื่อนสาวมารออยู่แล้ว เมนูอาหารไทยน้ำพริกกุ้งเสียบใส่ครกมาด้วยดูสิ
ส่วนนี่ก็หอย
ผักก็มี ชักตีน ดูมันชักตีนออกสิคะ ดูสิคะ อุ้ย อย่าพูดตีนสิคะ มันไม่สุภาพ อันนี้ปูหลนนะคะ ปนลู ปูหลน แอหัวปลาต้มเผือกรสอร่อยมากๆถูกปากจริงๆขอบอก รับประทานกันสี่คนราคาก็ย่อมเยาดีนะคะ จ่ายได้ค่ะ อันนี้เมนูโปรดเลย ปลาทรายทอดขมิ้น สมุนไพรล้วนๆมาเต็มเลยนะคะอร่อยถูกปากจริงๆ
แต่เห็นป้ากินแต่สมุนไพรนะไม่เห็นกินปลาเลย
สามช่องซีฟู้ดก็มีแต่ว่าเนี่ยไม่ใช่ร้านนี้ค่ะ
อ๋อ อืม
ชื่อไม่ใช่เหรอ
รวมพลัง
ไปถ่ายรูปแล้วไงดิ
นี่คือหอย หอยชักตีนนะคะเดี๋ยวมันจะเห็นตีนชักมาแบบนี้ เราก็ใช้วิธี
ขึ้นกินเอสแอลกุหลาบไหมมี
ดึงตีนออกมา มาแบบนี้กินได้เลยนะ
ยังไม่ปิดเหลือสองเหรียญเนี่ยแหละ
รสชาติก็หอยหอยค่ะอร่อยดีน้ำจิ้มอร่อยก็คือ มันมีซอย
เพลินๆกันไปค่ะ ธรรมชาติรอบข้างนะคะ มีเรือหางยาวกำลังโลดเล่นผ่าน ดงป่ากงกลางนะคะ แถวนี้มีชุมชนด้วย มีคนอาศัยอยู่บนน้ำด้วยนะคะ สร้างแพ อยู่บนน้ำแห่งนี้ด้วยนะคะ ธรรมชาติสวยงามมากๆนะคะ ลมพัดเย็นสบาย อาหารทะเลสดๆนะคะ ที่นี่นั่นเองนะคะ ที่ไหนเอ่ย
ที่นี่ก็คือสามช่องซีฟู้ดนะคะ
ตั้งอยู่ตรงทางแยก ที่จะไปพังงาไปกะไหลนะคะ ตอนนั้นตรงแยกสามช่องนะคะ สามารถที่จะขับรถผ่านไปพังงาไปกรุงเทพ ไปสุราษฎร์ไปภูเก็ต ไปกระบี่ ไปตรัง สามารถที่จะเลี้ยวแวะมารับประทานได้นะคะ ร้านอาหารก็จะอยู่ในป่านะคะ ป่าโกงกางสวยงามมากๆเลยค่ะ สดชื่น วันหยุดพักผ่อนสบายๆ กินหมดครกเลยนะคะเนี่ย